กิฟก่อเจดีย์ทราย มันเรืองแสงเหมือนแมงกะพรุน ทันใดนั้นซ่าทรายหมุนวนดูดเธอลงไปข้างใต้ เธอตกลงมาในวังปะการัง มีทหารปูยืนเฝ้า ม้าน้ำสวมมงกุฎโค้งให้ ยินดีต้อนรับศิลปินแห่งทราย ฝูงปลาตบครีบเป็นจังหวะ กิฟก็โบกมือกลับแบบเขินๆ แมงกะพรุนลอยมาใกล้ อยากเที่ยวชมอาณาจักรไหม กิฟขี่เต่ารถแท็กซี่ผ่านหอคอยเปลือกหอย ปลาหมึกพ่อครัวเสิร์ฟพิซซ่าสาหร่ายขอบฟองอากาศ เธอก่อเจดีย์ทรายอีกอันคราวนี้ใส่ไข่มุกลงไปด้วย ทันใดนั้น ประตูใต้น้ำเปิดสู่สนามเด็กเล่นจมทะเล เด็กเงือกว่ายน้ำมาให้สีเทียนปะการังแท่งหนึ่ง เธอวาดปลาโลมาแล้วมันมีชีวิตทันที ปลาโลมากระซิบ อย่าลืมกดติดตามช่องโลกนิทานเด็กดี และเจดีย์ทรายแต่ละอันคือกุญแจไปโลกใหม่ กิฟวางซ้อนสามอัน บูมแผ่นดินไหวใต้น้ำเกิดขึ้น ทหารปูตะโกน ใช้กุญแจเยอะเกินไป ทุกอย่างร้าว เธอตกลงสู่วังวนเรืองแสง เธอฟื้นบนชายหาด เจดีย์ทรายยังเรืองแสงอยู่ข้างๆ เจดีย์กระซิบ ก่ออีกอันไปอีกโลก เธอยิ้มก้มเก็บเปลือกหอยอย่างเงียบๆ แล้วกระซิบตอบ คราวนี้จะพาไปที่ไหนนะ แล้วทุกคนล่ะ คิดว่าเจดีย์ทรายของทุกคนจะปลดล็อกอะไรได้บ้าง คอมเมนต์เกี่ยวกับโลกที่ทุกคนอยากค้นพบ